คุณรู้ไหมครับว่าต่อให้คุณเตรียมตัวมาดีแค่ไหน ต่อให้คุณเก่งแค่ไหนหรือมีประสบการณ์มากเพียงใด โลกใบนี้ได้ตัดสินคุณไปแล้วเรียบร้อย ภายในเวลาเพียง สาม ถึง เจ็ด วินาทีแรกที่ได้เห็นหน้ากัน ฟังดูโหดร้ายใช่ไหมครับ แต่หนังสือด้านจิตวิทยาหลายเล่มอธิบายตรงกันว่า สมองมนุษย์ถูกออกแบบมาให้รีบประเมินคนแปลกหน้า อย่างรวดเร็ว เพื่อความอยู่รอดและความปลอดภัย นั่นหมายความว่าก่อนที่คุณจะได้พูดอะไรยาวๆ อีกฝ่ายก็มีความรู้สึกต่อคุณไปแล้วเรียบร้อย และจุดที่คนส่วนใหญ่มักพลาดก็คือไปโฟกัสผิดที่ มัวแต่ท่องบทแนะนำตัว เตรียมประโยคขายตัวเอง ซ้อมเล่าโปรไฟล์ ซ้อมโชว์ผลงาน ทั้งแท้งที่ในความเป็นจริง อีกฝ่ายสแกนคุณจบตั้งแต่วินาทีแรก จากท่าเดิน การยืน การวางมือ ไปจนถึงแววตาที่คุณมองเขา ถ้าใน เจ็ด วินาทีแรกนั้นคุณสอบตก ต่อให้หลังจากนั้นคุณพูดดีแค่ไหน อธิบายเก่งแค่ไหน หรือมีเหตุผลมากแค่ไหน โอกาสที่จะกู้ความประทับใจกลับมา ก็ยากกว่าที่คิดมากครับ แต่ข่าวดีก็คือวินาทีทองนี้ไม่ใช่เรื่องของดวง และไม่ใช่เรื่องของหน้าตาเสมอไป เพราะเราสามารถออกแบบ เจ็ด วินาทีแรกนี้ได้ หนังสือเล่มนี้สอนสิ่งที่เรียกว่า การออกแบบการปรากฏตัวตั้งแต่วินาทีแรก คุณไม่จำเป็นต้องหล่อสวย ไม่ต้องใส่เสื้อผ้าแพงทั้งตัว แค่รู้จักปรับบุคลิก ท่าทาง และพลังการสื่อสารให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการสื่อ เมื่อคุณทำถูกจุด คนตรงหน้าจะรู้สึกเชื่อถือคุณทันที โดยที่คุณยังไม่ทันได้อ้าปากพูดแนะนำตัวด้วยซ้ำ และเทคนิคการคุมเกมตั้งแต่เริ่มต้นแบบนี้ เป็นเพียงเนื้อหาจากบทที่ หนึ่ง ของอีบุ๊กจิตวิทยา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้คุณเหนือคนอื่นเท่านั้นเองครับ ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าคุณสามารถสร้างความประทับใจแรกได้แม่นยำ โอกาสดีๆ ในชีวิตจะเข้าหาคุณง่ายขึ้นแค่ไหน ทั้งเรื่องงาน ความสัมพันธ์ และการเจรจา และในเล่มยังมีอีก สิบเก้า บทเรียนที่จะสอนให้คุณเข้าใจคน และชนะใจคนได้ในแทบทุกสถานการณ์ ถึงเวลาแล้วครับ ที่จะเลิกปล่อยให้โอกาสสำคัญหลุดมือ เพียงเพราะคุณไม่